ด้วยกัน กับไข่ทอด ครั้งที่โบสถ์ นึ่งข้าวค่ะ คุ้มกันหนึ่งเขา <laughs> ยิ้มพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาตำข้าวเบื่อใส่อัน ตำอ่ะจะทำหมกหน่อไม้ค่ะ เห็นไหม มีหัวหอมและมีเกลือไทยรัฐมีแค่นี้แหละค่ะ มีเกลือ แล้วก็ มี มีตะไคร้แช่แข็ง แล้วก็มีพริก แล้วก็มีข้าวข้าวแช่คือข้าวเบื่อนะคะ เขาก็จะมาตำกันเลย เอาตะไคร้ลงไปก่อน
Hva driver du med nå?
<laughs> เฮ็ดกับข้าว <laughs> กินบ่ เจ้ากำลังเฮ็ดหยังพวก ใส่ข้าวใส่ข้าวเบื่อนี่เห็นไหม ผู้เบา ข้าวแช่ ข้าวเบื่อค่ะ ลงไปเบาเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายผู้เบาอยู่หน้าต่างให้ดูนะคะ แอบดูไทยรัฐอยู่ เขาไม่ได้เข้ากล้องด้วย แต่เขาอยู่ข้างๆไทยรัฐนี่แหละค่ะ เขาบ่ไปใส่หรอกพริกก็แล้วแต่เราอันนี้ไว้ใส่ เอาไว้ใส่อ่า โดดหน่อยหนึ่งเนาะเอาไว้เทเอาไว้ใส่นั่นหน่อย อย่าให้มันเผ็ดมาก มันจะกลิ่นยาก เดี๋ยวจะหมุนกล้องกลับไปให้ดูเลยไหม ผู้เบาแอบดู <laughs> คัก ติดขัด เพราะผู้บ่าวมาขัดจังหวะอะค่ะ ก็เลยกำลังจะตำก็ตำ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 อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยว เขาบอกว่าต้องตำทีๆ อันนี้ได้นะคะไทยรัฐล้างพื้นเมื่อวานนี่เนาะ ตำไม่ได้ทีค่ะเขาเขาจะได้เอาไปเป็นลูกไพ่ หรือว่าจะได้ ผู้บ่าวอีกใช่ไหม เขาได้ยินเสียงเขาตำ แต่ฝรั่งจะรู้ไหมเนี่ยมีแต่ฝรั่งตนอยู่ข้างบนแหละ โตนั่นมาซะ <laughs> เป็นโตนะ บ้านเขาเขาก็เอิ้นภาษาบ้านเขาเนาะมันก็จะแบบ ไปตาม ภาษาบ้านเนาะเวลาที่เขาคุยกันหรือว่าพูดไม่เพราะเนี่ยไม่ได้เป็นคำที่ไม่ดีหรอกนะบางทีเพิ่นเว้าเล่นกันนะใช่ไหม เขาพูดเล่นกันนะคะ เหมือนกับนะคะเพราะว่าหมูที่เราได้หั่นไว้ใน ในช่องแข็งเรียบร้อยแล้วก็จะเอาออกมาแล้วไม่รู้ละลายยังไม่ละลายก็จะเอามาทำให้ดูอย่างเร็วอะค่ะ เห็นปะคะ ต้องตำ ต้องตำแหลกแค่ไหนเนี่ย เมื่อกี้โทรไปเขียนไปถามแล้วไม่ได้คำตอบ ว่าทำยังไง แต่รับคำตอบสงสัยมันเช้าอยู่ปะ หรือว่า เขาไปไหนกัน อันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ไปอีตูมันเขาค่ะ ที่คิดว่าไม่ต้องตัดอะค่ะ หม้อค่ะ ใส่หมูลงไปด้วย ลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม อืมสุด ใส่ เพราะหมกหม้อก็จะให้มันแห้งหน่อยนะคะแล้วกูก็โยนลงไปเลยค่ะ ใส่อีกหน่อยนึง เพราะว่าเราจะค่อยๆเติมเอาค่ะปลาร้าก็ แต่มันจะเค็มใช่ไหมคะ แกงนอกบ้านเลยนะคะ หมกหม้อแล้วเดี๋ยวฝามาปิดได้ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนค่อยคน ผักไอตู ไฟอ่อนๆเนาะ แป้งนัวนะคะ แค่นี้นิดนึงค่ะเราจะคนให้ดูนะ แป้งค่ะ อ๋อรถไอติมก็มาเนี่ยไม่ใช่แต่บ้านเราเด้อ ทำแบบไทยรัฐนี่ก็กินได้ค่ะใครไม่ทำกับข้าวไม่เก่งเนาะ ดูให้ทำนี่ได้เลยค่ะ ไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำอย่างที่ไม่ครบค่ะ ค่ะอยู่ข้างบ้านที่จริงมัน นะคะ แล้วก็ใส่พร้อมนะขอโทษเสียงดังนะคะ ก็ค่อยๆใส่ลงไป ใบแมงลักค่ะมันก็จะแห้งแล้วก็ปล่อยมันแห้งส่วนหนึ่งเอาไว้โรยหน้าด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม ปล่อยมันแห้งนะคะกับใบตูมันจะได้หอมลงไปในนี่ค่ะ จะเห็นไหม เห็นไหมหมกหม้อมันต้องแห้ง โอเค เดี๋ยวนั้นก็ใส่ตบท้ายให้มันแห้งมันจะได้หอมผัก เสร็จแล้วก็ใส่เกลือ ใส่ รสดีค่ะนี่ก็ผงชูรสนิดนึงโอเค ไป หอมค่ะ แล้วก็ใส่อะไร ใส่น้ำปลาสักหน่อย หอย น้ำมันหอย แล้วก็ตีเข้าหากัน เตรียมไปทอดค่ะแค่นี้แหละ เผ็ดทีเดียวเราจะเจ็บท้องนะคะใครกินเผ็ดเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ ต้องมีจืดด้วยอย่ากินแต่เผ็ดล้วนๆนะคะ ก็จะไม่เป็นโรคกระเพาะ นะคะนี่ค่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะรับเนี่ยค่ะง่ายเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ แห้งไปแล้วอ่าเสร็จแล้ว ไข่ไปทอดให้เรียบร้อย แล้วเราก็เอาลงไปค่ะ นั่นเลยค่ะ ที่หรูหรานะแล้วก็กินได้ทุก ทุกคนนะคะ จะยากดีมีจน แล้วก็ แต่ก่อนไข่ก็ถูกเดี๋ยวนี้ไข่ก็แพงใช่ไหมคะ นะคะ
Er det ikke litt til ennå? <laughs>
ให้ผู้บ่าวช่วยนะคะ เพราะว่าไข่มัน โอ้มุนอับงับ <laughs> เอา มุนอับงับ ว่าจะให้ทำให้สวยๆซะหน่อย กลาโน ทุกท่านทัก โอ้ย ทำได้แค่นี้แหละค่ะ ตอนแรกว่าจะให้เป็นแผ่นมันไม่เป็นแผ่นได้ ผู้บ่าวทำไม่เป็น เอ้ยเนาะผัวก็ได้ ใกล้สุกเอาทางนี้ให้สุกหน่อยนะให้มันบ่เปียก โอเคไม่เป็นไรค่ะไม่ไม่สวยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็โชว์เหมือนเดิม มูนอับยับ <laughs> ไอ้ยา ไม่เคยทำเนาะ มีแต่แม่เขาเฮ็ดให้กิน แฟนเขาก็ทำกับข้าวไม่เก่งนะคะกับข้าวบ้านเขาก็ทำไม่เก่ง แต่ทำได้นิดหน่อยไปตักโชว์ด้วยกัน กับไข่ทอด เพิ่นว่าต้องเอามือกินเลยบ่เฮ้ยสวัสดีเอา กินดูโอเค ชิม ชิม <laughs> อร่อยไหม อร่อย แซ่บไหม
อืม
แซ่บไหมแซ่บครับอร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยครับ
อืม โอเคให้ผู้บ่าวชิมไปแล้วตอนนี้เราก็จะมาโชว์
Mm, har du slått deg her?
เดี๋ยวเดี๋ยว
Mm, ja, bra.
โอเคจะตักหมกหม้อให้เบิ่งค่ะแบบนี้ หน่อไม้นะคะแค่เอาไปใส่ในหม้อโอเคแล้วก็เสร็จแล้วนะคะช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะขอบคุณค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะหมกหม้อหน่อไม้ค่ะกับไข่ทอด